สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living Something วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน คำถามสำคัญเลยนะครับที่ พบกันบ่อยมากเลยคือคำว่าที่ดินตาบอด ที่ดินตาบอดคืออะไร แล้วถ้ามีที่ดินตาบอดอยู่ในครอบครองแล้วจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไร รู้ไว้ก่อนที่จะเสียตังค์ฟรี หลายๆท่านนะครับลงทุนที่ดินโดยการซื้อที่ดินไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร หรือว่าซื้อที่ดินในต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปซื้อที่ดินตาบอดได้ ที่ดินตาบอดนะครับก็คือที่ที่ไม่สามารถที่จะนำตัวเราเนี่ยออกไปสู่ถนนสาธารณะได้ โดยมีพื้นที่อื่นๆ ของที่ดินแปลงอื่นเนี่ยล้อมรอบเราไว้นะครับ หรือว่าถึงแม้เราจะสามารถออกสู่ถนนสาธารณะได้เนี่ยแต่ก็มีในส่วนของสิ่งกีดขวางขวางกั้นไว้ทำให้ออกไปยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นหุบเหวหุบเขานะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของบ่อดินที่ขุดไว้ลึกๆนะครับ หรือว่าจะเป็นแม่น้ำขวางกั้นเนี่ยอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นที่ดินตาบอด คราวนี้ถ้าเรามีที่ดินตาบอดอยู่ในครอบครอง เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร เราจะใช้ประโยชน์จากที่ดินตาบอดของเราได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่สามารถออกไปสู่ถนนสาธารณะได้ ข้อแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำการเจรจากับทางเจ้าของที่ที่รายล้อมเราอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเขาให้สิทธิ์เรานะครับในการที่จะทำในส่วนของทางออกที่เรียกว่าทางจำเป็น โดยการเจรจากับเจ้าของที่ที่อยู่ข้างเคียงของเรานั่นเอง แต่การใช้ทางจำเป็นนะครับ สิ่งนี้ก็จะต้องเลือกให้ขนาดทางจำเป็นเนี่ยไม่มีขนาดใหญ่ มากจนเกินไป แล้วก็ไปสร้างผลกระทบให้กับเจ้าของที่เดิมที่รายล้อมเรานะครับ รวมถึงในกรณีที่ใช้ทางจำเป็นเนี่ยเราจำเป็นที่จะทดแทนสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เจ้าของที่เดิมเนี่ยเสีย โดยอาจจะจ่ายในส่วนของค่าทดแทนเป็นจำนวนเงินนะครับ เป็นรายเดือนหรือรายปี หรืออย่างไรก็แล้วแต่ตกลงกัน อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่เจ้าของที่รายล้อมเนี่ยไม่อนุญาตให้เราทำในส่วนของทางจำเป็น เราก็จะต้องดำเนินการทางกฎหมายนะครับ โดยการร้องขอต่อศาลนะครับ ในการทำเรื่องของทางจำเป็น อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่การที่จะไปถึงเรื่องของศาลนั้นนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าสร้างความปวดหัวให้กับเรานะครับ แล้วก็อาจจะสร้างความบาดหมางให้กับในส่วนของเจ้าของที่รายล้อมเราได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เลือกการวิธีการเจรจาก็จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด หรือในบางครั้งเนี่ยถ้ามีเจ้าของที่เดือดร้อน มีที่ดินตาบอดอยู่ในครอบครองหลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็อาจจะรวมตัวกัน แล้วก็ทำการซื้อในส่วนของพื้นที่ดินบางส่วนนะครับ ที่ออกไปสู่ถนนสาธารณะได้ แล้วก็ใช้ในส่วนของพื้นที่ดินนั้นนะครับ ยกให้เป็นในส่วนของถนนสาธารณะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้ แต่ก็อาจจะแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายสูง รวมถึงต้องมีการเจรจากันหลายรอบ แต่ถ้าทำได้นะครับวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้เราจะมีที่ดินตาบอดในครอบครอง แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยการหาทางออกได้ โดยทางที่กฎหมายเนี่ยรองรับแล้วก็ช่วยเหลือเราได้นะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือก่อนที่จะซื้อที่ดิน ถ้าสามารถสำรวจสามารถทำการรังวัดได้ ตรวจสอบประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ว่ามีทางออกถูกต้องเป็นถนนสาธารณะถูกต้องออกได้จริง อันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยไม่เสียเงินฟรี แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือว่าไปทะเลาะกับพื้นที่ข้างเคียงนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๋จากช่อง Living Something ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ